Hyundai H หนึ่ง ติดแร็คบรรทุกจักรยานท้ายรถ Thule Velocompact บรรทุกจักรยานสามคันนะครับ แต่แรกเราติดเป็นชุดตะขอลากก่อนนะครับ แล้วค่อยนำแร็คมาวางและจักรยานท้ายรถตัวนี้จะเป็น Thule Velocompact บรรทุกจักรยานสามคันนะครับ ตัวอุปกรณ์จะมี ไฟท้ายนะครับ ไฟเบรก ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว ไฟผ่าหมากนะครับ มีกุญแจล็อก กันตัวแร็คหายนะครับ แล้วก็ตัวล็อกยึดกับจักรยานนะครับ ตัวนี้ยึดกับเฟรมนะครับ มีสายสแลป ยึดกับตัวล้อนะครับ ไม่ให้จักรยานขยับนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ลูกค้าไม่ใช่สามารถถอดหรือติดตั้งเองได้นะครับ Hyundai H หนึ่ง ติดแร็คบรรทุกจักรยานท้ายรถ Thule Velocompact บรรทุกจักรยานสามคันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ